ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ แม่ครับวันนี้เรามีเมนูอะไรใหม่ครับ
เราจะทำพิซซ่าค่ะพี่บี
พิซซ่านะครับ นี่พิซซ่า
พิซซ่า
นี่ครับ เครื่องปรุง
เดี๋ยวเราจะลง
มีแฮมหมู มอสซาเรลล่าชีส แล้วก็สับปะรด อันนี้เป็นแป้งนะครับ
เราอบเราวอร์มไปแล้วใช่ไหม
นี่
เมนูใหม่เด้อ
เมนูใหม่นะครับ ของร้านกาแฟกกอก
แม่ค้าอาจจะยังไม่คล่อง หน้าแน่นๆหน้าแน่นๆ
ใช้อยู่ในนี้
อืมดีแท้
ใส่ชีสให้นะครับ
ชีสเยิ้มๆอืมชีสแน่นๆชีสแน่นๆชีสแน่นๆ
อืม อันนี้คืออะไรเหรอแม่
อันนี้เป็นมายองเนสค่ะ
อันนี้ซอสพิซซ่าใช่ไหมครับแม่
ใช่
อันนั้นเอาไปอบแล้วนะครับ นู่นอยู่นู่นเลยนะครับ เอาไปอบ อบกี่นาทีเหรอครับแม่ครับ
ลองขึ้นมายกอันนี้ออกให้แม่ก่อนสิวันนี่นี่มาเอานี่ออกให้แม่ก่อนแบบนึงเดี๋ยวนะบุ๊กบุ๊กบุ๊กหามผัดอันนี้ไว้ให้พี่ก่อนลูกห่อสองมือแล้ว
ทำอะไร
พอมาขึ้นมายกอันนี้ออกก่อน
ตัวไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสตอไว้แล้วยังบีสตอไว้
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิซซ่าของเรานะครับ
อันนี้เป็นหน้าฮาวาเอียนนะคะ
อาวาเอียนนะครับผ
น่ากินฝุดฟุด
ม น่ากินมากเลยนะครับ
น่ากินมากๆเลยนะคะ ไซส์นี้แปดสิบเก้าบาทนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะอันนี้ของ
ทำแพ็คส่งให้เลยใช่ไหมแม่
พี่อดิศร อันนี้พี่อดิศรประเดิมให้กล่องแรกนะคะ
ครับ
น่ารักมา กๆเราก็จะมีเรา
สำหรับไลฟ์นี้แม่สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจะฝากไหมครับคุณแม่
ยังครับอันนี้เราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอ้ถุงเรามันเล็กนะ
มีซอสให้ด้วยนะครับ แถมซอสให้ด้วย
ถุงเราเล็กนะนี่
โอ้โห
มีซอสให้ด้วย
นี่นะครับ
เออ
นี่นะครับ
สี่ห่อนะคะเอาพี่อ้วน
เดี๋ยวต้องเอาไปส่งให้ครับ
พี่อ้วนเดี๋ยวพี่อดิศรมาใช่
อุ้ยแม่รถเต่าคันนั้นเท่จังเลย
หอมมากโอ้
โอ้ย
ยโอเคอย่าลืมนะคะเรามีเมนูใหม่กันแล้วนะเรามีพิซซ่ากาแฟกกอกนะคะมาอย่าลืมนะคะมาสั่งกันมาสั่งกัน
คร
ค่ะพี่อ้วนั
บ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้มีอะไรจะฝากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กาแฟกกอกด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ